สวัสดีค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีช่วงเช้านะคะ วันนี้เจนนะคะก็จะออกไปทำงานนะคะ กับน้องคานาอันนะคะ ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ก็คือชื่อเจนนะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็คือเป็นผู้จัดการเขตนะคะ ของบริษัทเบเตอร์เวย์ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะคะ เป็นผู้จัดการเขตนะคะ ที่ต้องออกพื้นที่นะคะ หาลูกค้าให้กับบริษัทนะคะ เอาแคตตาล็อกแบบนี้นะคะ มิทีนนะคะ แคตตาล็อกมิทีนและไฟดีนะคะ ไปสมัครให้กับคนสนใจนะคะ สั่งซื้อสินค้ากับบริษัทนั่นเองนะคะ สมัครฟรีนะคะ ถ้ายังไงสนใจติดต่อมาได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเจนกับคานาอันนะคะ ก็มีสิ่งดีๆนะคะ มาฝากด้วยนะคะ คานาอันจะมาเขียนอะไรให้เราดูก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะก่อนที่เราจะออกไปทำงานนะคะคานาอันเขาบอกว่าเขาจะสอนให้แม่เขียน ABC นะคะ เรามาดูเขาเขียนด้วยกันนะคะว่า ABC ของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ โอ้โห คือสมุดแบบนี้นะคะ ก็จะเอามาเขียน ไหนตัวเล็กอะตัวเล็ก เขียนตัวเล็กสิ คานาอันอายุ5 ขวบนะคะ วันที่ 24 เนี่ย ก็จะ5 ขวบเต็มนะคะนี่คือตัวเขาเขียนตัวเล็กแบบตัวเขียนเลยนะคะ แล้วมีหาง เสร็จยังครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะถึงซักแล้ว
ยู
ใกล้เสร็จแล้ว
ว้าว
เสร็จแล้ว
เก่งจังเลย
เขียนว่า
อันนี้
เดี๋ยวเขาเขียนชื่อก่อนนะ
อ๋อเขียนชื่อด้วยอ่ะ ต้องเขียนว่าเด็กชายด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ชื่อเด็กชายอะไรอะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ธีระธาดาใช่ไหม คานาอันเขาก็จะเล่นสมุดแบบซ้ำๆได้นะคะ บางทีก็วาดเขียนอะไรหมดแล้วเขาก็เอามาเขียนอีกได้ค่ะ จะไม่สนใจนะคะว่ามันขีดๆลบๆแล้ว เสร็จยังครับ
เดี๋ยว
เขียนชื่อเล่นด้วย คานา คานาอัน
เขียนตัวเด็กตัวรถชั้นจุด
เก่งมากเลยอะ อ๋อ มีเด็กชายดอเด็กจุดชอช้างจุดด้วยใช่ไหม อ๋อ มีตัวย่อด้วยอ๋อ
อืม
นะคะ นี่ก็คือผลงานนะ ผลงานของน้องคานาอันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ ไหนโชว์กล้องชัดๆสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะคะ เราก็จะเขียนเนี่ยค่ะ A B C นะคะ ก็เราทั้งสองคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะคะ ก็คานาอันเขาก็จะรอแม่ทำกิจวัตรประจำวันเขาก็จะนั่งเขียนนู่นนี่นั่นนะคะ
แม่ครับก็เขียนได้เดี๋ยวคำสอนให้
แล้วเขาก็จะสอนเราด้วยนะคะ โอเค แม่เห็นแล้ว เดี๋ยวแม่ทำนะคะ
อ่า
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ฝากแคตตาล็อกมิทีนไฟเดย์จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ เราสองคนแม่ลูกก็ไปทำงานด้วยกันในช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิด 2020 นะคะ เอ๊ะ หรือ 2019 จะ 2020 แล้วใช่ไหม โอเคค่ะ
โอเค
ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงนะคะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเจนเองกับลูกเองนะคะ ที่เลี้ยงเข้ามา แล้วก็เขาก็จะเป็นเด็กที่มีจินตนาการนะคะ แล้วการที่จะสร้างให้เขามีจินตนาการเนี่ย เราสร้างเขาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้ฟังรอนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะให้ผู้ปกครองให้แม่ๆหลายคนที่มีประสบการณ์กับลูกสิ่งดีๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ อัดลงมาใต้คลิปนะคะ ที่เจนได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ในการที่ ลูกๆนั้นมีประสบการณ์แบบไหนอย่างไรนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ และกดถูกใจติดตามเพจเจนแอนคานาอันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย คานาบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายหน่อยครับ อ่ะ ทำไงอ่ะ ง่วงนอน บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ